สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 11 ปกป้อง รักษา ทรัพยากรป่าไม้ สัตว์ป่า และพันธุ์พืช เพื่ออำนวยประโยชน์แก่ประชาชนจังหวัดพิษณุโลก จังหวัดอุตรดิตถ์ และจังหวัดเพชรบูรณ์ อย่างยั่งยืน สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 11 เดิมตั้งอยู่พระราชวังจันทร์ สถานที่ประสูติและเจริญพระชันษาของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ตั้งอยู่บริเวณริมแม่น้ำน่าน เป็นสถานที่ปฏิบัติงาน ดูแลรักษาทรัพยากรป่าไม้ มายาวนานกว่า 100 ปี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2444 สมัยยังเป็นป่าไม้ภาคพิษณุโลก และได้มีการปรับปรุงการบริหารงานเรื่อยมา จนถึงปีพุทธศักราช 2547 จึงได้เปลี่ยนชื่อเป็นสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 11 จนกระทั่งได้มีการมอบพื้นที่ให้กรมศิลปากร บูรณะเป็นศูนย์ประวัติศาสตร์พระราชวังจันทร์ เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ของเมืองพิษณุโลก และได้ย้ายที่ทำการแห่งใหม่ มาตั้งอยู่บริเวณบึงแก่งใหญ่ บนเนื้อที่ 38 ไร่ 2 งาน 93 ตารางวา ตั้งอยู่เลขที่ 555 หมู่ 6 ตำบลท่าทอง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก ตั้งแต่วันที่ 2 ตุลาคม พุทธศักราช 2560 สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 11 มีภารกิจในการอนุรักษ์ ส่งเสริม และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืช ในเขตพื้นที่ป่าเพื่อการอนุรักษ์ โดยการควบคุม และป้องกันพื้นที่ป่าอนุรักษ์ และป่าเสื่อมโทรมให้กลับคืนสู่ความสมบูรณ์ รวมทั้งปลูกจิตสำนึกให้ชุมชน รัก หวงแหน มีส่วนร่วมในการดูแลทรัพยากรของประเทศ
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 11 มีพื้นที่รับผิดชอบจำนวนทั้งสิ้น 6.2 ล้านไร่ ใน 3 จังหวัด ได้แก่ จังหวัดอุตรดิตถ์ เนื้อที่ 2.05 ล้านไร่ จังหวัดพิษณุโลก เนื้อที่ 1.99 ล้านไร่ จังหวัดเพชรบูรณ์ เนื้อที่ 1.63 ล้านไร่ และมีเนื้อที่รับผิดชอบบางส่วนในจังหวัดชัยภูมิ จังหวัดเลย จังหวัดแพร่ จังหวัดพิจิตร และจังหวัดนครสวรรค์อีก 580,000 ไร่
หน่วยงานภาคสนามและพื้นที่รับผิดชอบ อุทยานแห่งชาติ 9 แห่ง อุทยานแห่งชาติเตรียมการ 1 แห่ง เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า 6 แห่ง เขตห้ามล่าสัตว์ป่า 14 แห่ง วนอุทยาน 7 แห่ง และยังมีหน่วยงานภาคสนาม เป็นหน่วยงานสนับสนุนการปฏิบัติงาน ตั้งอยู่ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ได้แก่ สถานีควบคุมไฟป่า 9 แห่ง หน่วยจัดการต้นน้ำ 11 แห่ง โครงการพระราชดำริ 9 แห่ง หน่วยป้องกันรักษาป่า 1 แห่ง ศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่า 1 แห่ง การดำเนินงานสำคัญในพื้นที่อนุรักษ์ งานด้านสัตว์ป่า ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาสัตว์ป่า การค้าสัตว์ป่า สัตว์ป่ารบกวนประชาชน ในด้านการจัดการสัตว์ป่า มีการทำงานอย่างเข้มข้น ทั้งจับกุมการค้าสัตว์ป่าผิดกฎหมายหลายแห่ง การอนุบาลสัตว์ป่าที่เจ็บป่วยก่อนปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ ส่วนการแก้ปัญหาในระยะยาว มีการเพิ่มแหล่งอาหาร และแหล่งน้ำให้เพียงพอของสัตว์ป่า งานด้านการป้องกันและปราบปรามการกระทำผิด ได้ดำเนินการขยายพื้นที่ลาดตระเวนในพื้นที่ป่าอนุรักษ์อย่างเป็นระบบ เพิ่มศักยภาพในการป้องกัน ปราบปราม และการจัดการพื้นที่ โดยการประยุกต์เทคโนโลยีสารสนเทศภูมิศาสตร์ เพื่อวางแผนลาดตระเวน การเก็บข้อมูล วิเคราะห์ประมวลผลในมาตรฐานเดียวกันทุกที่ โดยมีจุดมุ่งหมายให้ชุดลาดตระเวนเก็บข้อมูลจากการลาดตระเวนเชิงคุณภาพ เช่น การเก็บร่องรอยการกระทำผิดด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การทำไม้ การล่าสัตว์ เก็บหาของป่า และปัจจัยทางระบบนิเวศต่างๆ มาผสมผสานกับเทคโนโลยี เพื่อหยุดยั้ง ป้องกันการทำลายทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า งานด้านอุทยานแห่งชาติ ได้ปิดแหล่งท่องเที่ยวเพื่อฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ และก่อนที่จะเปิดการท่องเที่ยวอีกครั้ง ได้มีการพัฒนาปรับปรุงให้มีความพร้อม และดำเนินการภายใต้หลักวิชาการ พร้อมทั้งยกระดับการบริหารจัดการทุกด้าน พัฒนาระบบความปลอดภัยในอุทยานแห่งชาติ โดยการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่หลักสูตรงานกู้ชีพกู้ภัยในอุทยานแห่งชาติ รวมถึงด้านความสะอาด ลดพลาสติกและโฟมในเขตอุทยานแห่งชาติ และสิ่งอำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยว แหล่งท่องเที่ยวสำคัญ และแหล่งศึกษาเรียนรู้ทางธรรมชาติที่โดดเด่นหลากหลาย ภูลมโล แหล่งชมดอกนางพญาเสือโคร่งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย บนพื้นที่ 1,200 ไร่ ในอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า ในช่วงเดือนธันวาคมถึงเดือนมกราคม ดอกนางพญาเสือโคร่งจะพร้อมใจกันเบ่งบานสีชมพูสวยงามทั่วทั้งหุบเขา จนได้รับการขนานนามว่าภูเขาสีชมพู จุดชมวิวศาลาดุสิตา ความงดงามของทะเลหมอกและพระอาทิตย์ขึ้น ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง ฝั่งจังหวัดเพชรบูรณ์ สาดแสงสีทองผ่านกลุ่มทะเลหมอกสีขาว สลับทิวต้นไม้น้อยใหญ่ อาจฉากด้วยเขาหญ้าเด่นตระหง่านอยู่ด้านหลัง ความมหัศจรรย์ป่าเปลี่ยนสี ภูหลังกงเกวียน ในผืนป่าอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว ในช่วงเดือนธันวาคมถึงเดือนมกราคม ใบไม้ในป่าเต็งรัง จะพร้อมใจกันเปลี่ยนสี จากสีเขียวเป็นสีเหลือง ส้ม แดง ทั่วทั้งผืนป่า นับเป็นความมหัศจรรย์แห่งธรรมชาติ เสมือนมีจิตรกรเอก ใช้พู่กันระบายสี แต่งแต้มบนผืนป่าใหญ่ให้งดงามตระการตา ลานสนภูสอยดาว แหล่งท่องเที่ยวสำคัญในพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูสอยดาว สวรรค์ของนักเดินทางที่หลงใหลธรรมชาติ และการท่องเที่ยวแนวผจญภัย ที่ความสูง 1,633 เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง ชมดอกงอนนาค ท่ามกลางทะเลหมอกยามเช้า ต้นสนสามใบ และธรรมชาติแห่งขุนเขา มเหสัก ต้นสักใหญ่ที่สุดในโลก อยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติต้นสักใหญ่ จังหวัดอุตรดิตถ์ ต้นไม้ทรงคุณค่า รุกขมรดกของแผ่นดินใต้ร่มพระบารมี อายุมากที่สุดในโลกถึง 1,500 ปี ขนาดลำต้นมีเส้นรอบวง 10.26 เมตร นอกจากนี้ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 11 ยังล้วนเต็มไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืช อันอุดมสมบูรณ์และสวยงาม ที่เจ้าหน้าที่ได้ร่วมกันปกป้องรักษา และบริหารจัดการในเขตพื้นที่อนุรักษ์ ให้สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เพื่ออำนวยประโยชน์แก่ประชาชนในปัจจุบัน และส่งต่อให้ลูกหลานในอนาคตสืบต่อไป